แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าแม่นุน เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญโรแมนติก เข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ อย่างที่บอกไปนะครับ หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมาเปิดตัวในประเทศไทย ก็มีกระแสดราม่ามากๆ ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ก๊อปปี้พล็อตเรื่องของแม่นาคพระโขนงของเวอร์ชันไทยหรือเปล่า แม้ว่าทางผู้สร้างเนี่ยจะออกมาอธิบายนะครับ ว่าไม่ได้ก๊อปปี้แต่อย่างใด ทางฝั่งบ้านเขาเนี่ยก็มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังคงเป็นกระแสดราม่าและคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะครับ ตามโพสต์ของเพจหนังต่างๆ มักจะบอกว่าไม่ไปดูเรื่องนี้อย่างแน่นอน เพราะไม่สนับสนุน ซึ่งต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ข้อแตกต่างหลักๆเลยเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นของแม่นาคพระโขนงของไทยนะครับ จะแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวของนางเอกนะครับ จะมีลูกอยู่แล้วถึงสามคน และมาเสียชีวิตเนี่ยตอนลูกคนที่สี่ แตกต่างจากในเวอร์ชันไทยที่ยังไม่เคยมีลูกมาก่อน เรื่องนี้จะตีความเกี่ยวกับความเป็นห่วงเป็นใยลูกนะครับ หลังจากที่เธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนฉากมือยาว ฉากห้อยหัว มีเหมือนกันไม่มีผิดเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องนี้ ผมจะไปขอรีวิว ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับที่ทุกคนนั้นได้รับชมก็ต้องขออภัย เพราะความคิดเห็นของเราอาจจะไม่ตรงกันนั่นเอง คะแนนที่ผมให้กับเรื่องนี้นะครับ ผมให้อยู่ที่ สี่เต็มสิบ เดี๋ยวไปพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะครับ ข้อดีของเรื่องนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปแล้วว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะตีความเกี่ยวกับเรื่องความเป็นห่วงเป็นใยลูก หลังจากที่เธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกเนี่ยฉากแต่ละฉากทำออกมาได้ซึ้งกินใจมากๆนะครับ และหนังนะครับผมยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของแม่แล้วก็ลูก ซึ่งตัวหนังนะครับจะเน้นตรงนี้ซะส่วนใหญ่เลย จะไม่ได้ตีความถึงสามีภรรยา ถึงความรักของหนุ่มสาว ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือฉากในหนังนี้นะครับผมทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเหมือนกัน แล้วก็โทนสีของเรื่องนะครับทำให้ฉากหลายๆฉากนะครับผมมันดู smooth แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตจริงๆ ส่วนฉากผีที่มักจะโผล่มาหลอกหลอนชาวบ้านนะครับ ฉากพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับผม แต่เสียงเดียวตรงที่ฉากบางฉากเนี่ยค่อนข้างจะติดตลกไปสักหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นสไตล์ของการพากย์เสียงหรือเปล่านะครับ หลังจากนี้ผมจะไปพูดถึงข้อเสียของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ข้อเสียของเรื่องนี้นะครับผมก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องการเดินเรื่องช้าบางฉากเนี่ยก็ค่อนข้างยืดเยื้อ แถมในบางทีเนี่ยเดินหน้ามาแล้วกับย้อนไปย้อนมา เหมือนพยายามทำให้บิวอารมณ์ทำให้เรารู้สึกย้ำๆซ้ำๆกับฉากเหล่านั้น แต่มันย้อนจนทำให้เรารู้สึกว่าต้องถอนหายใจกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสไตล์หนังเรื่องนี้เนี่ยก็จะสไตล์หนังคล้ายๆกับหนังผีบ้านๆทั่วๆไปของบ้านเรานะครับ ที่เราเนี่ยได้เคยได้ดูในอดีตนั่นเอง ส่วนอีกอย่างนึงก็คือ sound ของการบิวอารมณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ผีนั้นโผล่มาหรือไม่โผล่มา หรือเป็นฉากดราม่านะครับ พวก sound เนี่ยก็จะบิวไปแล้ว บิวแล้วบิวอีก มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันจะบิวอะไรขนาดนั้นนะครับผม ถ้าใครเนี่ยเคยได้ดูหนังของกัมพูชามาบ้างแล้ว ก็จะรู้ว่าการแสดงของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนบ้านเรานะครับ การแสดงของเขาเนี่ยมันจะประมาณว่านักแสดงบางคนเนี่ยเล่นทำให้เราเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยอินเท่าไหร่ หรือบางทีก็ over acting มากจนเกินไป ซึ่งถ้าใครเคยได้ดูภาพยนตร์ของกัมพูชาเนี่ยมันจะสไตล์นี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับมันเลยทำให้ดูเหมือนว่าการแสดงเขาเนี่ยเข้าไม่ถึงอารมณ์นะครับผมส่วนในเรื่องนี้ก็จะมีการสอดแทรกมุกเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่สำหรับตัวผมมันก็ไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะครับแม้ว่าการพากย์เสียงเนี่ยจะพยายามเน้นตามมุกต่างๆแล้วก็ตามนะครับผมแต่นี้ไม่แน่ใจว่าในเวอร์ชันที่ไม่ได้พากย์เสียงเป็นไทยนะครับเขาได้เล่นมุกตามแบบตรงๆแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยเคยฟังพากย์เสียงในหลายๆเรื่องนะครับที่มีการสอดแทรกมุกเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีการเพิ่มมุกตลกเข้าไปนั่นเองเดี๋ยวไปพูดถึงการพากย์เสียงเลยแล้วกันนะครับการพากย์เสียงเนี่ยเหมือนจะใช้ทีมพากย์ของพันธมิตรนะครับเพราะว่าเป็นเสียงที่เรานั้นคุ้นเคยมากๆดูหนังเรื่องนี้อย่างกับดูหนังจีนเลยทีเดียวนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับภาพยนตร์เรื่องนี้เท่าไหร่แถมยังเป็นเรื่องมุกที่ชอบพากย์เข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วยเดี๋ยวไปพูดถึง ซี จี กันบ้างแล้วกันนะครับ ซี จี เนี่ยถ้าใครได้เห็นในตัวอย่างแล้วก็จะรู้ว่ามันค่อนข้างลอยเลยทีเดียวนะครับบางฉากเนี่ยเห็นแล้วก็รู้สึกตลกเลยทีเดียวอีกอย่างหนึ่งที่ดูแล้วก็รู้สึกฮาเหมือนกันนะครับนั่นก็คือผีแม่นุนเนี่ยในตอนกลางคืนก็ดูหลอนๆดีนะครับส่วนในตอนกลางวันเนี่ยโผล่ออกมาตัวขาวๆซีดๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นได้ชัดว่าเขานั้นทาตัวสีขาวๆนะครับให้มันดูซีดๆเนี่ยมันชัดจนไม่คิดว่าเป็นผีคิดว่าเป็นคนที่มาทาตัวขาวเฉยๆแต่นี้ผมน่าจะเข้าใจถูกนะครับว่าเขาน่าจะทาผิวนะเขาคงไม่ใช้ ซี จี ทำให้ตัวของเขานั้นซีดลงไปอะไรประมาณนั้นนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยจะไม่เป็นดราม่าของไทยเลยนะครับถ้าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเรื่องนี้หลายๆฉากหลายๆตัวแสดงหรือแม้กระทั่งชื่อเรื่องเนี่ยแม่นุนแม่นาคทุกอย่างมันค่อนข้างคล้ายนะครับก็เลยกลายเป็นดราม่าถ้าเกิดว่ามันไม่คล้ายกันขนาดนี้เนี่ยก็คงไม่เป็นดราม่านะครับอันนี้ความเหมือนเนี่ยไม่ใช่ข้อเสียนะครับผมแต่ผมพูดถึงเฉยๆนะผมให้คะแนนเรื่องนี้ไว้อยู่ที่สี่เต็มสิบนะครับหลังจากนี้ผมจะไปพูดถึงเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะไปเน้นตรงความแตกต่างของภาพยนตร์เรื่องนี้กับเรื่องแม่นาคของเวอร์ชันไทยก็แล้วกันนะครับว่ามันแตกต่างกันแบบไหนเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยแรกๆเนี่ยมาดำเนินเรื่องไปค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยทีเดียวสำหรับคนที่ต้องการไปรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้และจะหลีกเลี่ยงการสปอยเนี่ยสามารถข้ามตรงเนื้อหาตรงนี้ไปได้นะครับแล้วก็ไปรับชมกันก่อนสำหรับคนที่อยากฟังเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยแล้วกันนะครับแม่นุนนะครับเป็นเรื่องราวความรักของแม่เนี่ยที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดแม้ว่าตัวจะตายไปแล้วก็ไม่อาจพรากความรักไปจากลูกของตัวเองได้หญิงสาวที่มีชื่อว่านุนนะครับเธอเป็นแม่ของลูกอีกสามคนซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยนางเอกจะมีลูกอยู่แล้วสามคนและกำลังตั้งท้องลูกคนที่สี่อยู่เธอนะมีครอบครัวที่มีความสุขมากๆแต่จู่ๆครับวันหนึ่งเนี่ยสามีของเธอที่มีชื่อว่าเดือนนะครับเขาได้มีภารกิจไปที่ต่างถิ่นนะครับผมต้องเดินทางไกลจำเป็นต้องทิ้งลูกกับเมียเอาไว้ให้ดูแลกันเองนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องไปทำงานไกลแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะได้กลับมา แต่หลังจากนั้นนะครับผมแม่นุนเนี่ยเธอก็ได้ปวดท้องแล้วก็คลอดลูกคนที่สี่นะครับแต่ก็น่าเศร้านะครับเมื่อเธอเนี่ยเสียชีวิตไปในวันนั้นนั่นเองแต่ด้วยความที่เป็นแม่มีความห่วงใยในลูกทั้งสามคนที่ยังเหลืออยู่นะครับและต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำพังโดยที่พ่อไม่อยู่ด้วยเนี่ยจึงทำให้ความตายเนี่ยไม่สามารถจะพรากเธอไปจากลูกได้และลูกๆของเธอเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าตัวของแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วลูกชายคนกลางนะครับผมที่มีชื่อว่าดีเนี่ยหลังจากที่มีข่าวการตายของนุนนะครับได้แพร่ออกไปเขาเนี่ยก็ไม่สามารถออกไปเล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะครับแล้วก็จะถูกเพื่อนๆเนี่ยรังแกไม่มีคนคบและหาว่าเขาเนี่ยเป็นลูกผีอีกด้วยด้วยความรักของคนเป็นแม่นะครับที่ห่วงลูกๆมากเนี่ยไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะใช้ชีวิตลำพังได้อย่างไรดวงวิญญาณของนุนนะครับผมจึงไม่ยอมไปไหนแล้วก็ไปปกป้องลูกๆไปหลอกหลอนชาวบ้านที่มาทำร้ายลูกๆของเธอนอกจากดีที่ถูกแกล้งลูกสาวคนโตอย่างสร้อยนะครับก็ถูกชาวบ้านนั้นขับไล่จนทำให้เธอนั้นไม่สามารถหาอะไรกินได้เลยนะครับผมแถมยังมีคนจะมาข่มเหงเธออีกด้วยซึ่งก็ถูกแม่นุนเนี่ยจัดการกันไปเป็นแถบเลยทีเดียวนุนเนี่ยก็ยังคงหาวิธีหาของกินให้กับลูกอีกด้วยเพื่อไม่ให้ลูกเนี่ยอดตายเธอนั้นพยายามทำทุกอย่างนะครับผมให้ลูกเนี่ยมีข้าวปลาอาหารกินซึ่งลูกๆนะครับแรกๆเนี่ยก็อาศัยอยู่กับแม่โดยที่ไม่รู้ว่าแม่นั้นเสียชีวิตไปแล้วแต่ภายหลังเนี่ยพวกเขาก็มาทราบว่าแม่ของพวกเขานะครับเป็นผีไปแล้วหลังจากที่สร้อยนะครับผมได้เจอกับร่างอันไร้วิญญาณของแม่ซึ่งนนเนี่ยก็ต้องอยู่อย่างทรมานและเจ็บปวดนะครับที่ลูกๆเนี่ยต้องมารับรู้เรื่องราวแบบนี้แต่ว่าเธอก็ยังคงไม่หยุดนะครับผมยังทำทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อดูแลลูกๆรอคอยให้เดือนเนี่ยกลับมาจากการทำธุระของเขานะครับหลังจากนั้นเนี่ยสร้อยลูกสาวคนโตนะครับผมก็ต้องคอยดูแลน้องๆอีกสองคนหลังจากที่รู้ว่าเสียแม่ไปแล้วซึ่งน้องคนกลางเนี่ยก็โตแล้วพอดูแลตัวเองได้นะครับส่วนน้องคนเล็กเนี่ยก็ยังแบเบาะอยู่เลยนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องราวจากเรื่องย่อที่เขานั้นปล่อยมาซึ่งก็ปาไปครึ่งเรื่องแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เข้าพล็อตเรื่องเลยครับก็คือพอมีผีออกไปอาละวาดก็จะมีหมอผีเข้ามาปราบแล้วก็มีการต่อสู้มีการเอาตัวของลูกๆเนี่ยมาเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้นุนนะครับผมออกมาเพื่อให้เขานั้นได้ปราบหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นฉากดราม่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวไม่ว่าดวงวิญญาณของแม่เนี่ยจะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานแค่ไหนก็ต้องปกป้องลูกของตัวเองให้ได้ซึ่งเป็นบทแม่ลูกที่ค่อนข้างจะเน้นในเรื่องนี้นะครับส่วนบทของพ่ออย่างเดือนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเน้นที่ความรักของลูกแล้วก็แม่แต่หลังจากนั้นเดือนนั้นกลับมาจากภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็ได้มาพบว่าภรรยาของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งเขาเนี่ยก็จะดูแลลูกๆแทนนุนไม่ต้องให้นุนเนี่ยเป็นห่วงอะไรอีกแล้วหลังจากที่นุนนั้นหมดห่วงนะครับผมเธอก็ได้จากไปแล้วก็ไปอยู่ในที่ของเธอนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นพล็อตคร่าวๆนะครับมีความแตกต่างและมีความเหมือนอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมอย่างที่บอกไปแล้วว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะเน้นไปที่สายสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกนะครับแต่จะไม่ได้เน้นเกี่ยวกับความรักระหว่างสามีภรรยาเหมือนกับเวอร์ชันไทยจะพูดว่าเวอร์ชันไทยได้หรือเปล่าเพราะมันอาจจะไม่ใช่รีเมคนะครับเขาบอกมาแบบนี้นั่นเอง ซึ่งเค้าโครงเรื่องเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับ ถ้าฟังมาขนาดนี้ทุกคนก็คงจะคิดว่ามันก็คล้ายเกือบทั้งหมดนั่นแหละ ไม่คล้ายก็ตรงที่ว่าหนังเนี่ยไปตีความเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตของลูกๆนั่นเอง ซึ่งเราก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเวอร์ชันนี้มาก่อนนะครับ แต่หลายๆคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับผม ไอ้ตรงความคล้ายนี่แหละ ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะเปิดใจที่จะไปรับชมแล้ว เพราะว่ามองว่าเป็นการก๊อปปี้ ซะส่วนใหญ่ที่เห็นในคอมเมนต์เนี่ยก็จะบอกว่าไม่ดูเรื่องนี้ ประเทศเขามาเคลมหนังบ้านเราบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคลนะครับผม จะดูหรือไม่ดูอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ย สมมติว่าต้องบอกว่ามีสาเหตุอะไรที่จะไม่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็คงจะเป็นตรงที่ว่าภาพยนตร์เนี่ยมันมีโครงเรื่องที่คล้ายกับแม่นาคของบ้านเราอยู่แล้ว และแม่นาคของบ้านเราเนี่ยมันมีไม่รู้จะกี่เวอร์ชันแล้ว มันมีเป็นสิบเวอร์ชันเลยนะครับ คนไทยเนี่ยต้องดูหนังแม่นาคเนี่ยอีกกี่เวอร์ชันเราก็ยังไม่รู้นะครับผม มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเออพล็อตแบบนี้อีกแล้ว มันน่าเบื่อเหลือเกินเนาะ ยุคนี้แล้วก็อาจจะอยากดูอะไรที่มันเป็นหนังสมัยใหม่มากกว่านี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปลองดูไม่ได้เสียหายนะครับผม อย่างที่บอกไปว่าองค์ประกอบของเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะคล้ายกับเรื่องแม่นาคพระโขนงของเวอร์ชันไทย แต่เส้นเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะต่างกัน ตรงที่ไปพูดถึงความสัมพันธ์ของลูกๆทั้งสามคนนั่นเอง ว่าหลังจากไม่มีแม่แล้วเนี่ย พวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร เราอาจจะเคยเห็นการตีความของผีแม่นาค การใช้ชีวิตของพี่มาก หรืออีกเวอร์ชันหนึ่งของไทยเนี่ยก็จะมีแดงพระโขนง อันนั้นเป็นผีของลูกนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นการชีวิตของลูกๆ ที่แม่เป็นผี เออ มันก็แปลกไปอีกแนวหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากไปรับชมอีกแนวหนึ่งเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะครับผม ซึ่งเข้าฉายแล้วตั้งแต่วันนี้นะครับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมถ้าไม่ถูกใจใครเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ หรือถ้าใครเนี่ยยังไม่ตัดสินใจจะไปดูเรื่องนี้หรือเปล่า ยังมีอีกเรื่องนึงเป็นหนังสยองขวัญของไทยเราที่กำลังเข้าฉายอยู่ณตอนนี้นะครับ นั่นก็คือพี่นาคภาคสี่นั่นเอง ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปรับชม ไปฟังรีวิวกันก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นแนะนำเอาไว้ให้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า